To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ตัวฟรีนะจริงๆ ไหนมาไอ้เหี้ย เล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นเป็นตัวตำแหน่งเดียวตัวเดียวอะไรเงี้ย แม่งเพื่อเล่นยากไหมก็ควรจะหัดเล่นเป็นหลายๆตัวหน่อยเว้ยแม่งเล่นเป็นอยู่ตำแหน่งเดียวไม่ไหว
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ใครจะมาเอื้ออำนวยให้มึงได้แบบได้เล่นได้ตลอดวะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ครองพื้นแผ่นดินท้องฟ้า และทุกสิ่งที่อยู่ระหว่างกลาง
เล่นเล่นไปไอ้เหี้ย ตัวอะไรก็เล่นไป
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มันก็ให้ นี่ เหี้ย มึงก็เอาตัวที่มันล้มได้น้อย เจ็ดเป็ด ไม่มึงมาหลอด มึงจะเล่นตัวอื่นไม่เป็นเลยเหรอวะ เล่นเกมโอ้ ทั้งชีวิตมึงจะเล่นอยู่เป็นอยู่ไม่กี่ตัว
เหลืออีก 10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูเล่น100 ชั่วโมงแม่งก็ไม่คอนหรอกเหี้ยมันทำภาพนี้เชื่อกู
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสรภาพ
ถอย
เอาให้มันไปเถอะ
First blood!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตดปะเนี่ย สกิลหรือตด
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
Dragon and Slayer have appeared.
ช่วยดู มาหรอก
ไอ้สกิลไอ้เหี้ยกูโดนแล้วกู ว่าแล้ว
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy double kill!
เฮ้ย
An enemy has been defeated!
สองตัวไม่ลงเหี้ยกูงง สองตัวเอาพาร่าไม่ลง
จดจำเทลอันนาสไว้ให้ดี
Dragon has been defeated.
ฟาดดีมึงกลัวอะไรวะ
An ally has been defeated.
ลัมเบอร์ เลือดเหลือน้อยแล้ว
An ally has been defeated.
สายลมพัดมา
โจมตี ฮาร่า ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่งไม่ตาย
An enemy has been
ดีมาก
หิวนี่
defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หิวเข้ามา ตีแม่งมี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การไม่มี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
ฟาดดิรอเลย ฟาดดิ
Enemy double kill.
โอ้
Enemy triple kill.
หนัก หนักเกินหนักเกินบรรยาย
A storm's a brewing.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ตัดแทบไม่เข้าไอ้เหี้ย
Enemy dominating.
ปาดสวย
Shut down. An ally has been defeated.
ซาร่า มีตามอยู่เก็บของตาม
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
งั้นทำไมไม่เลือกตำแหน่งที่มันถนัดวะจะมาเล่นลมทำไมไม่เข้าใจ แสดงว่าเลือกทุกตำแหน่งแน่เลยเนี่ย อ๋อเล่นลมเล่นไม่เป็น งง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โห damage ไม่พอด้วย เหี้ย ถามจริง
โจมตี
damage ยังไม่พอแวน
ฮาร่า
ไม่พอแวนลงเลยพี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ย เอ้ยช่วยจะใครโอ้โหยิงดีเกิน
Your tower has been destroyed.
เหี้ย เฮ้ย
That was a glitch in the system.
เฮ้ยเอาสุดเกิน เหี้ยตาย
Your tower has been destroyed.
เหี้ย
สิ่งที่ข้าแบ กรับไว้นั้น
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down. An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy. Double kill.
สุดยอด
Triple kill. An enemy has been defeated. Ace.
เหี้ยไม่ได้สักโคตรทุเรศเลยเหี้ยแม่งไม่ได้สักเลนเลยทุเรศจริงเลยเล่นนะตั้งแต่ เล่นมาตอนนี้แม่งทุเรศ
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ตินหมดยัง ตาย โอ้สัตว์ damage ไม่พออีก
Dark Slayer has been defeated.
เพิ่มพลังขึ้นไปอีก
โอ้ยเหี้ย
Shut down.
A storm's a brewing.
Enemy ultimate. Shut down. Double kill.
โหดเกิน
Triple kill.
สวย
An enemy has been defeated.
ที่
Nice assist.
ตาย
Your team has destroyed a tower.
ถอย
มันหิวเหี้ยอะไรวะแฟน มันสงครามเหรอ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
สงครามก็จัดให้ เยอะโดนใบ
Your team has destroyed a tower.
มึงดูเพื่อนหน่อยดิวะโอ้ย ไอ้เหี้ย กูอย่างเซ็ง เล่นกันโอ้ เอาดิ มีปัญญาไม่อยู่กี่คนนะ ปัญญาเอาเขาลงไหม ว่าจะลง
Onslaught.
ไม่
An ally has been defeated.
ไม่มีกลัวรอดไหมเอา
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น
เอาลุมกันกี่คนนะเอา
แต่เจ้าไม่น่ามอง
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสรภาพ
Your team has destroyed a tower.
มันเข้าไปตายอะไรวะกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ย โอ้ ป่ามันก็ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่เข้าใจ งงจริงอ่ะ
Dark Slayer has been defeated.
เพิ่มพลังขึ้นไปอีก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อย่าเล่น
Holy Dragon has been defeated.
จะตาย อย่าพลาดลงทันเซ็งว่ะน่าจะได้ตัวนี้
ถอย
อีเลียมึงไหวมันปะเนี่ย โอเมนไหวสวย
An enemy has been defeated.
แต่กูต้องเล่น มันหิวแล้ว
สายลมพัดพา
อย่างเงี้ยเราต้องมี ไม่รู้สปายมาหน่อยสปายมากูตายนะ ไอเตะมันเคยอยู่ไฟไปไหน
An enemy has been defeated.
จัดแล้ว ตลอด
Double kill.
โหดเกิน
มันก็จะไม่ดูเพื่อนหน่อยวะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. By the tower.
Nice assisting.
เออ เอาจบเลยนะจบ ได้นะ
Your team has destroyed a
โหดเกิน
สองตัวจบดิ
tower.
จบดิไหวปะ เอาเลยเฉิดไปเลยเพื่อนสวยจบเลย
Ace.
รู้มือ
An enemy has been defeated.
ขอโทษที่ด่าเพื่อน <laughs> เออต้องงี้ เออ ถ้าแยกไปแล้วมันได้ประโยชน์มันก็โอเค หยวนหยวนไปขอโทษที่ด่าเพื่อน
Victory.
ต้องอย่างนั้น อย่าให้เตะแบกไว้น้องจริง เกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ย จริงๆถ้าไอเตะอยู่ไฟเมื่อกี้ก็ชนะอยู่แล้วไฟอ่ะ ขนาดลมเล่นไม่เป็นด้วยนะไอ้เหี้ยแต่ไฮเตะมันก็เอาเรื่องอยู่ มาหลอดมาเล่นลมแทนมาก20ไอ้เหี้ยเล่นเป็นตำแหน่งเดียวกูดูทรงละ ว่าเล่นเป็นแต่เมดกูดูทรงละคิกซี่ตัวเดียวด้วยเผื่อๆ โอเมน อันนี้เมด คนนี้เป็นงาน อันนี้คนนี้ได้อยู่ มันซ่อนประวัติกดยังไงเอาซ่อนประวัติเนาะ